กราบท่านอาจารย์ที่เคารพค่ะ แล้วก็ท่านผู้ร่วมสนทนาธรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันใคร่ขอจะสนทนา ถึงที่ท่านอาจารย์ได้กล่าว ย้ำเตือนบ่อยๆ เรื่องการที่พูดคำที่ไม่รู้จักอะค่ะ เพราะว่าก็ พูดกันหลายคำเหลือเกินที่ ไม่รู้จักจริงๆ ซึ่ง ฟังท่านอาจารย์หลายๆ ครั้งแล้วเนี่ย ก็พอจับความได้ว่าท่านอาจารย์คงจะให้หมายถึงว่าที่จะรู้จักคือต้องรู้จักความเป็นธรรมะของสภาพธรรมที่มีชื่อนั้นๆนะคะ แต่เท่าที่ผ่านมา ตลอดเลยก็คือยังไม่รู้จักสภาพธรรมจริงๆ ของชื่อนั้นนะคะ อย่างเช่นขอสนทนาสักคำหนึ่งนะคะ ขันติเนี่ยค่ะ ก็พูดกันมานาน ขันติ อาจจะบอกว่าคนนั้นดูเขามีขันตินะ โดยที่ เอา สภาพรวมๆกันของ อากัปกิริยาภายนอกที่เขา ดูสงบนิ่งไม่ตอบโต้เมื่อที่เขาโดน ใคร กล่าวผรุสวาท ให้เขาเนี่ย ก็บอกว่าดูเขามีขันติ โดยดูจากอากัปกิริยาภายนอกโดยรวมๆเนี่ยค่ะ แต่ที่พูดว่าเขามีขันติเนี่ย ก็ไม่ทราบไม่รู้จัก ความเป็นธรรมะจริงๆของขันติ เนี่ยค่ะ ก็พูดมาเรื่อยๆ ก็ถ้าถามว่าขันติคืออะไรก็ บอกว่าความอดทน ถามต่ออีกว่าอดทนเป็นยังไง ก็จะไปนึกถึงอโทสะเจตสิก แล้วอโทสะเจตสิกเป็นยังไง ไม่ทราบไม่รู้จักค่ะ ก็กราบขอความกรุณาท่านอาจารย์อนุเคราะห์ให้ได้รู้จักคำของขันตินะคะ รู้จักสภาพจริงๆของขันติค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนเราสนใจในชื่อ นะคะ อยากเข้าใจชื่อ แต่ว่าตามความเป็นจริงเนี่ยค่ะ สิ่งที่ถูกปิดบังไว้ก็คือว่าความไม่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมี ซึ่งไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดนะคะ คือคำก็ไม่สำคัญอะไร ชื่อก็ไม่สำคัญอะไร ถ้าไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังมี เพราะฉะนั้นคำหรือชื่อก็เพื่อให้เข้าถึงสิ่งที่มีซึ่งเราไม่รู้และไม่เข้าใจตามความเป็นจริง จึงต้องมีชื่อต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่คิดถึงชื่อขันติ แต่เราจะเริ่มต้นด้วยว่าไม่มีเรา แต่เป็นธรรมะทั้งหมด เดี๋ยวนี้เองนะคะ ถ้าทรงแสดงโดยประการทั้งปวงเนี่ยจะเป็นจิตเจตสิกมากมาย เป็นรูป เป็นปัจจัย เป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็คือเดี๋ยวนี้ แล้วก็ถูกปิดบังไว้นานมาแล้วด้วยนะคะ พอมีชื่อ ชื่อก็ปิดบังไว้ โดยที่ว่าเราไม่ได้รู้จุดประสงค์ของการฟังว่า เพื่อให้เข้าใจความไม่มี แต่ละคำแต่ละคำเนี่ยจะนำไปสู่การที่เราได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดนะคะ ถึงที่สุดก็คือความไม่มี เพราะเหตุว่าไม่มีแน่ๆ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเกิดแล้วก็ดับไป ไม่กลับมาอีก ไม่เหลือเลย คิดดู ไม่ใช่เฉพาะวันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ในสังสารวัฏทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่มีแล้วก็มีแล้วก็หามีไม่ และทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดได้เนี่ยก็ เพราะมีธรรมะซึ่งมีห้ามไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ อาศัยกันและกันเกิดขึ้น อย่างแข็งเดี๋ยวนี้ค่ะ ใครบอกว่าไม่ให้มีแข็งสิ ทั้งๆที่มีใครไปทำแข็งเลย ไม่มีใครไปทำ มีใครทำแข็งได้ไหมคะสักคนหนึ่ง แต่มีแข็ง เพราะฉะนั้นมีใครทำธาตุรู้ ให้เกิดได้ไหม หรือว่าห้ามไม่ให้ธาตุรู้ซึ่งกำลังเกิดดับสืบต่อเนี่ย ไม่ให้เกิดได้ไหม ไม่มีทางเลยค่ะ นี่คือการที่เราจะค่อยๆเข้าใจคำที่เราใช้คำว่าธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงซึ่งไม่ใช่เรา เมื่อไม่ใช่เราก็ต้องไม่ใช่ของเราด้วย เพราะไม่มีเรา เพราะฉะนั้นฟังธรรมะนะคะ ก็เพื่อที่จะเปิดเผยสิ่งที่ถูกปิดบังมานานแสนนานค่ะ แสนโกฏิกัป และจะอยู่ต่อไปอีกแสนโกฏิกัป ไม่มีวันจบสิ้น ถ้าไม่เข้าใจธรรมะซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าไม่มีปัจจัยอะไรก็เกิดไม่ได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลานี้ทุกอย่างที่มีเนี่ย ขันติเป็นชื่อ ถ้าเราจะคิดว่าเราอยากเข้าใจคำว่าขันติ แต่ความจริงขันติก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะคะ เกิดแล้วด้วยในชีวิตประจำวัน ไม่บอกชื่อไม่เรียกชื่อก็ไม่มีใครรู้จัก แต่ทุกคนเชื่อว่ามีขันติ แม้แต่การอดทนที่จะฟังธรรมะ ฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วฟังอีกนะคะ ก็รู้ว่ายากมาก ไม่ง่ายเลย ทั้งๆที่มีแต่ถูกปิดบังไว้ด้วยความไม่รู้เนี่ยมานาน อย่างนี้อดทนไหมคะ
อดทนค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปนึกถึงชื่อนี้มีความหมายแค่ไหนกว้างแคบยังไงอะไรนะคะ ก็เป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจธรรมะว่าเป็นสิ่งที่มีจริงเท่าที่สามารถจะเข้าใจได้ แทนที่อยากหรือขวนขวายที่จะไปเข้าใจแต่ละคำแต่ละชื่อ ซึ่งประโยชน์ก็คือว่าได้แค่คำแปล ได้แค่คำชี้แจงจากท่านผู้ได้รู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้น ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มี แต่เราไม่ต้องเรียกก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเรียกอะไร เกิดแล้วดับแล้ว
ค่ะ
ครับขอสนทนาด้วยนะครับ
ค่ะเชิญนะ ค่ะ
กราบท่านอาจารย์ครับถ้ากล่าวถึงขันติเนี่ยก็ รู้ว่าพระองค์แสดงถึงการที่จะอดทนที่จะเป็นไปในการที่จะไม่เป็นอกุศลครับท่านอาจารย์แต่ว่าโดยสภาพของขันติเนี่ยพระองค์ก็ไม่ได้แสดงโดยชัดเจนว่าเป็นเจตสิกประเภทอะไรแต่ว่าถ้าจะกล่าวถึงเป็นไปในการที่จะไม่ท้อถอยในการที่จะเจริญกุศลก็เหมือนกับเป็นลักษณะของวิริยะซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็เกิดพร้อมกับธรรมะฝ่ายดีงามอื่นๆดังนั้นการที่จะเข้าใจความเป็นขันติที่จะให้รู้โดยความเป็นธรรมะนี่ครับท่านอาจารย์จะเข้าใจในลักษณะอย่างไรครับ
ค่ะ คุณวิชัยเคยง่วงไหม
ก็เคยครับอาจารย์
แต่ว่ามีหน้าที่หรือว่าสิ่งที่อยากจะทำ ทำไหม
ก็ทำครับท่านอาจารย์
อดทนไหม
ก็ต้องอดทนในการที่จะ
ไม่ต้องไปแสวงหาว่าเจตสิกอะไรใช่ไหม
ก็ไม่ต้องแสวงหาครับ
ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นขอประทานโทษนะคะคือถ้าอย่างนั้นอย่างที่อาจารย์วิชัยได้กล่าวถึง วิริยะเนี่ยนะคะ คือหมายถึงว่าเป็นสภาพธรรมที่เราใช้ชื่อว่าขันติแต่จริงๆแล้วขันติเกิดเนี่ยมีสภาพธรรมที่ดีงามตั้งหลายอย่างคือตอนแรกพี่พูดถึงอโทสะจริงๆก็ไม่มีใช่อโทสะอย่างเดียวก็ต้องมีสภาพธรรมที่ดีงามอย่างอื่นๆด้วยรวมทั้งวิริยะด้วย อะไรต่างๆอีกหลายอย่างที่เป็นฝ่ายดีงามนะคะทีนี้อย่างที่ท่านอาจารย์ได้กรุณากล่าวถึงว่า จะต้อง รู้ถึงความไม่มีหมายถึงว่าพูดถึงอย่างเช่นพูดถึงใช่ไหมคะ
ค่ะ คือต้องเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะเกิดชาติไหน แม้ในชาตินี้นะคะ ฟังธรรมะกี่ครั้ง เพื่ออะไร ถึงที่สุดเนี่ยเพื่ออะไร ไม่อย่างนั้นเราก็เปะเปะปะปะอยู่ ตามโน่นตามนี้ใช่ไหมคะ ไม่รู้จุดประสงค์ที่มั่นคง เพราะยังไม่เห็นและยังไม่ถึงและยังไม่คิดด้วย เพียงแค่จะฟังธรรมะให้เข้าใจ นี่คือณบัดนี้ใช่ไหมคะ จะฟังธรรมะให้เข้าใจ แต่คิดให้ยาวไกลออกไปเนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อเข้าถึงสภาพธรรมนั้นๆนะคะ
นั่นสิคะเพื่ออะไร
ก็เข้าถึงแล้วก็คือถึงที่สุดหรือเปล่าคะเพื่อความหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏ
ค่ะ เพื่ออะไร เนี่ยค่ะ เพื่อดับกิเลสธรรมดา
เข้าใจ
เพื่อดับกิเลส
ค่ะ
แต่ว่าเห็นกิเลสวันนี้ไหม
ยังไม่เห็นค่ะ
ค่ะ ตัวที่จะดับก็ยังไม่เห็นเลย แต่จะดับละ
ค่ะ
และจะไปดับได้ยังไง ใช่ไหมคะ
ก็คือ ท่านอาจารย์ถามว่าเพื่ออะไรก็คือกราบเรียนตอบท่านอาจารย์ถึงจุดประสงค์ว่าศึกษาธรรมะเพื่ออะไร
ค่ะ ณวันนี้คือเพื่อเข้าใจ
ค่ะ
แต่ถ้ายาวไกลออกไปเนี่ยเข้าใจเพื่ออะไร เห็นไหมคะ
เข้าใจเพื่อที่สุดแล้วก็คือดับกิเลส
ค่ะเพราะฉะนั้นเรายังไม่เห็นโทษของกิเลสเลยเพราะยังไม่รู้จักกิเลส ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจึงต้องอาศัยผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้เนี่ยทรงแสดงธรรมะให้เข้าใจสิ่งที่มีจริง ในครั้งพุทธกาลก็มีคนจำนวนไม่มากนะคะที่ศึกษาเรื่องของจิตเจตสิกใช่ไหม แต่เขาได้ฟังพระสูตร
ค่ะ
แล้วเขาศึกษาพระวินัยเป็นพระภิกษุขัดเกลากิเลส ผู้ที่ศึกษาพระอภิธรรมก็มีพระสูตรก็มีพระวินัยก็มีแม้แต่เวลาที่ท่านเดินจงกรมจังกัมมะผลัดเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยก็ตามอัธยาศัย ท่านจะได้คุยกันเรื่องนั้นไงใช่ไหมคะถ้าท่านสนใจในเรื่องอภิธรรมท่านก็คุยกันเรื่องนั้น แต่ว่าอภิธรรมะคือธรรมะที่ลึกซึ้งนะคะเราพูดถึงตัวธรรมะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังหลงคิดว่าเราจะศึกษาคำต่างๆละเลยการเข้าใจธรรมะก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะเพื่อให้ถึงความเป็นธรรมะเพื่อที่จะขัดเกลาการที่ ยึดถือสภาพธรรมะเพราะไม่รู้จริงๆค่ะ ถูกปิดบังไว้หมดกี่ชาติมาแล้วไม่รู้ความเป็นไปของธรรมะซึ่งไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ธรรมะก็ต้องเป็นไปตามความเป็นธรรมะนั้นๆเพราะฉะนั้นอย่างเวลาที่เราศึกษาเรื่องอภิธรรมนะคะ วิริยะเจตสิกเกิดกับจิตแล้วใช่ไหมคะเอาขันติเจตสิกมาเกิดกับจิตหรือเปล่า เห็นไหมคะก็ไม่มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วขันติกับวิริยะเนี่ยตอนไหนอย่างไรแต่ให้รู้ว่าธรรมะก็คือธรรมะเดี๋ยวนี้มีไหมวิริยะ ถ้าบอกว่ามีจักขุวิญญาณมีวิริยะเจตสิกไหม ก็ไม่มีเห็นไหมคะเนี่ยค่ะสิ่งต่างๆเราเนี่ยละเอียดมาก ไม่ใช่เพื่อให้เราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้สามารถที่จะรู้ได้ว่าขณะเนี้ยเจตสิกเนี่ยเป็นปัจจัยแก่จิตในขณะนี้โดยฐานะใดปัจจัยใดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ฟังรู้ว่ามีธรรมะจริงๆแม้แต่คำว่าธรรมะคำเดียว รวมความว่าไม่ใช่เรา เมื่อไม่มีเรา จะมีของเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยไม่มีแต่ไม่รู้เพราะว่าเกิดและดับ ใครจะไปรู้สิ่งที่เกิดและดับเร็วสุดที่จะประมาณได้และก็ดับแล้วก็ไม่มีเหลือเลย ให้เข้าใจในความจริงว่าเนี่ยค่ะคือผู้ที่เราเคารพนับถือสูงสุด ได้ทรงบำเพ็ญ บารมีนะคะเพื่อให้เราได้ฟังคำ ที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มละคลายความไม่รู้ซึ่งปกปิดไว้นานมากค่ะแต่ไม่ใช่ให้มีความตั้งใจสนใจอยากรู้นะคะว่าคำนี้คืออะไรต่างกับคำนั้นคืออะไร เพราะว่าถ้ากล่าวจริงๆวิริยะเจตสิกเกิดและขันติเจตสิกมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะแต่มีชื่อขันติเพราะเหตุว่าธรรมะหลากหลายสุดที่จะประมาณได้
ค่ะ ค่ะ
แค่เมื่อกี้นี้ที่ดับแล้วนะคะ วิจิตรมากไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าจากแสนโกฏกลับมากว่าจะถึงวันนี้ขณะนี้ธรรมะนั้นจึงเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็ดับไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถที่จะรู้สิ่งที่เกิดดับเร็วสุดที่จะประมาณได้นะคะถ้าไม่ได้ฟังแล้วก็มีความเข้าใจในความหมายของคำแต่ละคำซึ่งส่องถึงความจริงแต่ละอย่างที่กำลังมีในขณะนี้เพื่อละความไม่รู้แต่โลภะกับอวิชชาเนี่ยจะตามไปไม่ห่างเหินไปเลยนะคะอยากรู้นั่นอยากรู้นี่อยากรู้โน่นแต่สิ่งที่กำลังมีเนี่ย ฟังยังไงถึงจะค่อยๆน้อมไปสู่การที่จะไม่ใช่เรา เพราะว่าอย่างปลงเสียละเสีย ได้ยังไงยังไม่รู้เลยว่าปลงอะไรละอะไรไหนใครลองบอกมาสิคะจะปลงอะไร ปลงสังขารเนี่ยจะปลงอะไร ได้ไหมคะปลงอะไร
เนี่ยก็
ก็เป็นแค่คำพูด ใช่ไหมคะแต่วางเสียเอาวางอะไรอีก ไม่ยึดถือเสียอ้าวยึดถืออะไรเห็นไหมคะต้องละเอียดมากค่ะมากจนกระทั่งรู้ว่าฟังเพื่อเข้าใจแล้วเบิกบาน ที่ได้แม้เพียงเข้าใจแค่นี้ก็ยังมีประโยชน์กว่าที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลยเพราะเหตุว่าไม่ใช่เข้าใจตัวหนังสือ แต่เข้าใจตัวที่มีและไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยว่า เป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริงแต่ละอย่างนะคะเกิดดับพร้อมกันรวมกันมากมายหลายอย่างรวมกันจนกระทั่งไม่ปรากฏการเกิดดับก็มีการ พอใจยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะฉะนั้นคงจะไม่ต้องไปถึงว่าเอาบารมี10นี่มีทั้งวิริยะบารมีมีทั้งขันติบารมีแล้วอะไรเป็นอะไร คงจะไม่ต้องไปนั่งคิดไตร่ตรองซะมากมายนะคะแต่เวลาที่มีความอดทนเกิดขึ้นเนี่ยตัวเองรู้ไหม ตากแดด แต่ว่าจำเป็น อดทนไหม ฝนตกแต่ก็ต้องไปอ่ะ แล้วก็ร่มก็ไม่มี อดทนไหมก็เป็นชีวิตประจำวันทั้งนั้นแต่ว่าเจตสิกอะไร ทรงแสดงไว้โดยประเภทใช่ไหมคะต่อสถานการณ์ต่างๆที่จะปรากฏให้รู้ได้เพราะฉะนั้นวิริยะเจตสิกก็มีใช่ไหมคะทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่น แต่ว่ากว่าจะได้เข้าใจคำแต่ละคำเนี่ยเห็นไหมคะต้องฟังแล้วฟังอีก
ค่ะท่านอาจารย์คะ คือในชีวิตประจำวันเราก็ต้องมีการพูดจากันก็ต้องใช้คำพูดทีนี้ถ้าพูดไปพูดมาถ้าจะต้องพูด คำว่าขันติออกมานี่ก็ต้องพูดแล้วก็พูดคำที่ไม่รู้จักทีนี้มาฟังท่านอาจารย์ได้กรุณาให้ความเข้าใจขึ้นมาว่าถ้ารู้จักนี่ก็คือจะต้องรู้ถึงความไม่มีคือความไม่มีของความเป็นธรรมะนั้นนะคือไม่มีอะไรใช่ไหมคะแต่ทีนี้ว่าพอพูดถึง
ค่ะ
คำว่าไม่มี แล้วแต่ว่าขันตินะมีเพราะว่าจะต้องมีสภาพธรรมของขันติ แล้วก็ขันติก็ อดทน อดทนซึ่งจะต้องเป็นไปในทางที่ดีงามแต่บางครั้งเราก็อดทนทำในสิ่งที่เรารักเราชอบก็เป็นอกุศลไปอีก
ค่ะเพราะฉะนั้นวิริยะเกิดกับโสภณจิตและ
อโสภณจิตได้
อกุศลจิตได้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นวิริยะ
จะไม่ให้มีลักษณะอาการของวิริยะปรากฏบ้างหรือ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้บารมีเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อการถึงฝั่งคือดับกิเลสต้องหมายความถึงกุศลเท่านั้นแต่ชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ให้คุณกฤษณาพูดคำว่าอดทนเลยค่ะ
ก็จำเป็นต้องพูดถ้าถึงเวลาที่จะต้องพูดนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราเข้าใจในภาษาของเรา
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้แต่ละคำในทุกภาษา เพื่อให้เข้าใจกัน ซึ่งสภาพธรรมะเนี่ยหลากหลายมากมายมากนะคะแต่ละหนึ่งไม่ซ้ำกันเลย หนึ่งเดียวที่เกิดในสังสารวัฏไม่ซ้ำกันคิดดูแล้วจะเอาคำอะไรมาในเมื่อเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆก็หลากหลายมากใช่ไหมคะก็ใช้ภาษาที่สามารถจะเข้ากันได้ แต่จะมีใครบอกไหมให้วิริยะเจตสิกเกิดเยอะๆไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่าใครก็ทำให้วิริยะเจตสิกเกิดเยอะๆไม่ได้ไม่มีทางเลยค่ะเพราะฉะนั้นฟังธรรมะทั้งหมดนะคะก็คือจุดประสงค์เพื่อไม่มีเรา
ค่ะ แล้ว แม้แต่คำว่าขันติก็ยังมีงอกต่อไปอีกอธิวาสนขันติยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยค่ะเพราะว่าก็เป็นคำศัพท์อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่แค่นี้นะคะยังมีอื่นอีก
ค่ะ ยังมีอย่างอื่นอีกค่ะ
ขันติญาณะอีก
ค่ะ
จะรู้ให้หมดจะรู้ให้หมดไปหรือยังไง
ค่ะ ก็คือสภาพธรรมมีหลากหลายทีนี้เวลาจะพูดในชีวิตประจำวันเนี่ยเพื่อที่จะให้
ถูกต้องค่ะ
คำที่พูดตรงกับสภาพธรรมจริงๆอะค่ะ
ไม่หรอกค่ะเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะอาศัยกันและกันเกิดขึ้นปรุงแต่งเป็นหนึ่งแล้วดับ ขณะต่อไปสภาพธรรมะอีกหนึ่งเกิดโดยอาศัยการปรุงอีกหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นจะพูดกันให้เข้าใจยังไงไหว
ค่ะ แล้วที่ว่าต้องเป็นผู้ตรงคือให้ตรงสภาพธรรมแต่ละหนึ่ง
ค่ะ ไม่มีเรา
คือความไม่มีเรา
ค่ะคือเพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มต้นรู้จักธรรมะคือมีจริง
ของ ค่ะ
เมื่อไหร่ เมื่อปรากฏ
มีจริงเมื่อปรากฏ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้มีจริงไหม
มีจริงค่ะเมื่อวาน
ค่ะ
ปรากฏเมื่อวาน
ปรากฏเมื่อวานจะรู้วันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะหมดไปแล้ว
เนี่ยค่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อการที่จะรู้ว่ากิเลสหนามากนะคะ ดำมืดสนิทขึ้นทุกวันที่ไม่เข้าใจ และที่จะเข้าใจความจริงเนี่ยแสนยากและจะเข้าใจก็ต้องเข้าใจทีละน้อยด้วยเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ เพียงแค่เข้าใจให้ถูกต้องว่า ไม่ใช่เราแต่มีจริงๆแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง
ไม่ใช่เราแต่มีจริงๆแต่ละหนึ่ง
ฮะ
ขันติก็มีจริงอธิวาสนขันติก็มีจริงไม่ต้องพูดถึงชื่อแต่ว่า
สารพัดชื่อสารพัดชื่อจะเพิ่มเติมกว่านี้ก็ได้
สภาพ ค่ะแต่สภาพของชื่อนั้นๆน่ะคือก็แตกต่างไปในรายละเอียดอีก
ค่ะ แล้วแต่ที่เราสามารถจะเข้าใจกันได้ใช่ไหมคะ
เยอะแยะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเอาที่เราเข้าใจแต่ตัวธรรมะเนี่ยก็คือใครเปลี่ยนแปลงไม่ได้ วิริยะเจตสิกก็จะต้องเป็นวิริยะเจตสิกจะเกิดเมื่อไรที่ไหนอย่างไร
อืม
แม้แต่บารมียังต่างกันเลยตามแต่ละพระชาติที่ทรงบำเพ็ญ
ใช่ค่ะ ค่ะเชิญอาจารย์
กราบท่านอาจารย์ครับดังนั้นเนี่ยถ้ากล่าวถึงธรรมะฝ่ายดีงามท่านอาจารย์ที่จะอบรมและเจริญขึ้นเนี่ยก็เป็นสภาพนั้นแหละกว่าที่จะมีการสะสมพอกพูนยิ่งขึ้นอย่างเช่นถ้าจะกล่าวถึงวิริยะหรือกล่าวถึงอโทสะที่จะอย่างเช่นเรื่องของขันติวาทีที่จะท่านไม่มีความโกรธก็คือ หรือว่าปัญญาก็ตามที่จะเจริญขึ้นเนี่ยก็แสดงถึงการ ความเป็นความอดทนของสภาพธรรมที่จะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น
เป็นการปรุงแต่งของสภาพธรรมะซึ่งหมดไปโดยไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็เริ่มรู้เมื่อได้ยินได้ฟังคำซึ่งคำทั้งหมดที่ได้ยินได้ฟังกับความเข้าใจจริงๆเนี่ยเทียบกันดู เราได้ฟังคำเยอะมากแต่เราเข้าใจจริงๆแค่ไหน ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าโอ้โหที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาให้ได้ทราบนะคะว่าพูดคำที่ไม่รู้จักเนี่ยจริงๆไม่รู้จักจริงๆคือถ้าท่านอาจารย์ไม่ได้กรุณาเตือนอย่างนี้ก็คิดว่ารู้แล้วก็พูดให้คนอื่นรู้เรื่องได้ว่าพูดคำนี้คำนี้แต่จริงๆไม่รู้จักคำนั้นจริงๆคือไม่รู้จักสภาพของคำนั้นจริงๆนะคะ
ค่ะเพราะว่าไม่รู้ธรรมะ
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้นะคะการศึกษาต้องอดทน
ค่ะ
เห็นไหมคะตอนนี้ทำไมเราใช้คำนี้ล่ะอดทน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ก็เพียรด้วยนะ ไปฟังธรรมะที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ใช่ไหมคะสนทนาธรรมกันที่โน่นบ้างที่นี่บ้างก็เพียรใช่ไหมมีวิริยะความเพียรที่จะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปวุ่นวายกับภาษา แต่ให้เข้าถึงลักษณะจริงๆว่าไม่มีเรา แค่นี้ค่ะปัญญาถ้าไม่ถึงระดับนี้นะคะไม่ใช่การที่จะ ละคลายและดับกิเลสได้เลย เพราะต้องเป็นปัญญาระดับไหนที่จะสามารถเข้าใจได้จริงๆว่าไม่มีเราเพราะอะไรคะเมื่อกี้หมดแล้ว
ค่ะ
แต่มีสิ่งอื่นสืบต่อหมดแล้ว ถ้าสามารถรู้ได้จริงๆเนี่ยจะติดข้องไหม ไม่มี
จะไปติดข้องกับความไม่มีเราเหรอคะ
ค่ะแต่เพราะไม่รู้ไงเพราะสิ่งนั้นเกิดแล้วดับ
เพราะไม่รู้ ค่ะ
ไม่มีก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นจึงต้องเข้าใจที่มั่นคงว่าไม่มีมีเมื่อเกิดขึ้นแค่นิดเดียวแล้วก็ดับไปแล้วไม่มี
ค่ะ
จะให้ถาวรยั่งยืนเป็นนิจจังเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้คำเดียวก็ต้องเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นหลายระดับ
ค่ะเพราะฉะนั้นพูดคำไหนก็ต้องรู้จักความไม่มีเราของคำนั้น
ให้รู้ว่าเพื่อให้เข้าใจจริงๆว่าขณะนั้นเป็นอะไร
ให้รู้ว่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าบอกว่าไม่มีเราเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็หลอกตัวเองอีกว่าไม่มีใช่ไหมคะ
ต้องรู้ ว่าเป็นอะไรด้วย
เพราะฉะนั้นที่จะไม่มีเราเพราะเป็นอะไรล่ะถึงไม่ใช่เรา
ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องหาคำตอบอีก
เป็นสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งค่ะแต่มีลักษณะปรากฏเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจลักษณะที่ปรากฏเนี่ยนะคะเราต้องเข้าใจลักษณะที่ต่างกัน ธาตุรู้กำลังรู้สิ่งที่ปรากฏ จึงจะเป็นการตั้งต้นให้รู้ว่าไม่มีเรา
รู้ความว่าไม่มีเรา
ขอสนทนากับพี่กฤษณาที่ว่าเมื่อสักครู่ฟังแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
หมายถึงว่า ความรู้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยได้อย่างไร เพราะว่ากล่าวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขันติวิริยะอโทสะทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี่นะครับแล้วจะรู้ความเป็นจริงของสิ่งนั้นได้อย่างไร
ก็ ต้องเป็นไปตามลำดับคือขั้น ปริยัติรอบรู้คำนั้นๆของที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ใช่ไหมคะก็ต้องตั้งแต่ขั้นการฟัง ให้เข้าใจก่อน จนกว่าจะไปถึงระดับที่สติสัมปชัญญะเกิด รู้ลักษณะของสภาพนั้นๆค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพระธรรมเทศนาเนี่ยจึงแสดงไว้เป็นอันมากนะครับที่จะให้เข้าใจแม้ลักษณะของวิริยะแม้ลักษณะของอโทสะหรือแม้ลักษณะของปัญญา ดังนั้น การเจริญขึ้นของธรรมะฝ่ายดีงามนี่ครับที่จะค่อยๆสะสมพอกพูนยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเห็นกำลังของความอดทนจริงๆอย่างเช่นการที่จะเข้าใจธรรมะเนี่ยครับก็ต้องอาศัยการที่จะไม่ท้อถอยใช่ไหมครับที่ใช้คำว่าอดทนในการที่จะฟังพิจารณาแล้วค่อยๆเกิดความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น
ซึ่งเราไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังนั้นนะมันค่อยๆสะสมมาจนมีกำลังเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ
คือจริงๆถ้าเป็นปัญญาเนี่ยครับจะเข้าใจความเป็นจริงของธรรมะ
แล้วก็ไม่รู้เลย
ว่าการสะสมธรรมะเนี่ยมี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า ไม่รู้ตัวเนี่ยหมายความว่าคือการสะสมทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยไม่ปรากฏของการที่พอกพูนยิ่งขึ้นใช่ไหมครับแต่เมื่อสะสมปัญญาสามารถเข้าใจว่าเมื่อสะสมความรู้เนี่ยความรู้ก็สามารถเจริญได้
ใช่ค่ะ ค่ะก็เหมือนกับอุปมาจับด้ามมีดไม่รู้สึกตัวเลยแต่มารู้เมื่อมีดสึกแล้ว ใช่ไหมคะการสะสมก็เหมือนกันสะสมไปโดยที่ไม่รู้ว่าขณะนั้นน่ะกำลังสะสม แต่จนถึงระดับหนึ่งก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยมีกำลังมาถึงขั้นนี้แล้วนะ
แต่ต้องรู้หนทางใช่ไหมครับเพราะต้องเป็นปัญญา
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าปัญญาจะเจริญได้ยังไงแต่ว่าการสะสมที่พอกพูนทีเล็กทีน้อยเนี่ยก็ไม่ปรากฏของการที่จะเห็นถึง การ เติบโตขึ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนต้องมีการเจริญขึ้นแน่นอนถ้ามีการ
ค่ะ
มีปัญญาเกิดขึ้นเข้าใจอีกเข้าใจอีก
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นวิริยะได้ใช่ไหมคะ เราฟังธรรมะเช้าบ้าง บ่ายบ้าง สายบ้าง ค่ำบ้าง ที่ไหนมีเราก็มาแต่ความจริงไม่ใช่เราค่ะ ไม่ใช่เราแต่เป็นธรรมะ ซึ่งกำลัง เกิดดับนะคะ ปรุงแต่งแต่ละขณะจนถึงขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เรื่อยๆไป เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะต้องกว่าจะรู้จุดประสงค์จริงๆนะคะ เพื่อไม่มีเรา แค่นี้คนที่ไม่ได้สะสมมามากนะคะ ก็คงจะใจหาย มีเรามาตั้งนานแล้วไม่มีเรา แต่ถ้าคนที่สะสมความเข้าใจมามากเบิกบานเลยค่ะ ไม่มีเราแต่เป็นธรรมะชั่วคราว ที่เพียงแค่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะต้องสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเหตุว่าเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย จะเป็นใครชาติก่อน จะเป็นใครชาตินี้ชาติหน้าจะเป็นใคร ก็เป็นธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะมีความเข้าใจมั่นคงนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่จะให้บารมี ทั้งหลายที่กำลังมีในขณะนี้ ทางวิริยะบารมี ปัญญาบารมี ขันติบารมี เมตตาบารมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกิดเพื่อ ขัดเกลาความไม่รู้ซึ่งมากมายนะคะ ใครก็เอาออกไปไม่ได้ เพราะเหตุว่าถ้า ไม่มีปัญญาความเห็นถูกความเข้าใจถูกในสิ่งที่มีซึ่งสะสมมานานมากนะคะ เพราะฉะนั้นกว่าปัญญาจะค่อยๆสะสมไปนานถึงอย่างนั้น ที่จะค่อยๆเอาสิ่งที่สะสมมามากเนี่ยออก ก็คือต้องเป็นผู้ที่เข้าใจความหมายของคำว่าบารมีนะคะ ที่จะดับกิเลส เพราะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ ยิ่งอยู่ไปยิ่งมีกิเลสถูกไหม ถ้าไม่ได้ฟังธรรมะ ถ้าไม่ได้เข้าใจธรรมะ อายุยืนนานสักเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีกิเลส ถ้าไม่ได้เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นธรรมะก็เป็นธรรมะ ยิ่งเห็นโทษภัยของกิเลสนะคะ และรู้ได้เลยว่าเราพูดถึงโทษภัยของกิเลสเนี่ยเราพูดเผินมาก เพราะว่าความรู้ของเราเพียงเท่านั้น แต่ถ้าเรามีความรู้มากกว่านี้นะคะ จะดับได้ยังไงเนี่ยคะ ลองคิดดู เกือบจะหมดหนทาง แต่หนทางมี แต่หนทางนั้นเป็นหนทางละ เห็นไหมคะ ยากแค่ไหน ถ้าหนทางจะได้เนี่ย โอ้โห ทุกคนพร้อมใจกันไปหมดเลย แต่หนทางละเนี่ยดูซิใครจะละบ้าง ที่จะไม่มี มีแต่สภาพธรรมะเท่านั้น แต่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ เพราะที่สุดของความจริงก็คือไม่มี แต่หลงว่ามี เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่จะหลงที่เคยคิดว่ามีมานานแสนนานจนกระทั่งมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็เป็นเหตุที่ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นแต่ละหนึ่งจริงๆนะคะ การฟังธรรมะเพื่อเข้าใจ และก็ขณะเข้าใจก็ไม่ใช่เรา และรู้ด้วยว่าถ้าไม่ฟัง ก็ไม่สามารถที่จะ มีโอกาสที่จะเข้าใจ เพราะว่าเป็นโอกาสขณะอื่นหมด ใช่ไหมคะ ก็เป็นสิ่งซึ่งคนที่เห็นประโยชน์จริงๆค่ะ ไม่มีอะไรที่จะมีประโยชน์เท่านี้ที่จะได้เข้าใจธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างวงศาคณาญาติวิชาความรู้หรืออะไรทั้งหมดนะคะ ซึ่งความจริงก็คืออวิชชาไม่รู้ แต่คิดว่ารู้ ถูกต้องไหมคะ เรียนกันมากๆนะคะ รู้หรือไม่รู้ ใช่ไหมคะ แต่ว่าความรู้ความเข้าใจสิ่งที่มีต่างหาก เป็นความที่เป็นปัญญาหรือความเข้าใจความรู้จริงๆ เพราะฉะนั้นที่เข้าใจกันว่าเป็นวิชา เป็นอวิชชา ถ้าไม่ได้เข้าใจความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ